สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaimetagame วันนี้จะมาสอนวิธีการเติมเงิน Slam Dunk มือถือครับ ด้วย Razer Gold Pin Razer Gold Pin เนี่ยเป็นบริการเติมเงินเกมมือถือที่สะดวกง่ายและรวดเร็วครับผม ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตด้วยใครที่แบบเป็นนักศึกษาหรือยังเรียนอยู่ไม่มีบัตรเครดิตเนี่ยเติมด้วยวิธีนี้ครับสะดวก หลักการคือคุณไปที่ร้านสะดวกซื้อเช่นเซเว่นโลตัสแล้วก็บอกเขาว่าขอซื้อ Razer Gold Pin หน่อยครับ ถ้าเกิดเขาไม่รู้บอกว่าไอ้เขียวๆอ่ะเขาจะรู้เขียวๆทองทองเนี่ยฮะ แล้วก็บอกว่าเอาเท่าไหร่ร้อยสามร้อยห้าร้อยก็ว่าไปครับ มันจะได้มาเป็น PIN หน้าตาอย่างนี้ เป็นสลิปนะฮะ เอาอันนี้แหละไปเติมในเว็บ แล้วจากนั้นครับ ในเกมเราก็จะได้เงินทันทีครับผมทำยังไง เดี๋ยวไล่ให้ดูทีละขั้นตอน หลังจากซื้อ Razer Gold Pin มาได้แล้วครับ ก็ให้ไปที่เว็บ go dot razer dot com slash go slash catalog slash slamdunk อาจจะยาวมากแต่ไม่ต้องกลัวครับด้านล่างผมให้ลิงก์ไว้แล้ว เข้าจากลิงก์ได้เลยครับ เข้าไปแล้วเนี่ย ให้เลือก Use Razer Gold Pin ครับผมฝั่งขวามือเห็นไหม เลือกตรงนี้ไว้ จากนั้นครับข้อที่ หนึ่ง จะบอกว่าให้ใส่ข้อมูลของผู้เล่น User ไอ ดี เนี่ย คุณสามารถดูได้ในเกม ถ้าคุณดูไม่เป็นเดี๋ยวผมให้วิธีดูไว้ตอนท้ายคลิป จากนั้นครับเลือกแพลตฟอร์มว่าเป็น Android หรือ iOS ครับผม พอใส่ User ไอ ดี เสร็จปุ๊บ เป็นตัวเลขนะฮะ เลือกแพลตฟอร์มเสร็จก็กด next ครับผม พอกด next เสร็จครับ มันให้ใส่ PIN ครับผม PIN คืออะไร PIN คือที่เราซื้อมานั่นแหละครับ มันจะมี serial number ครับผมกับหมายเลข PIN ถ้าเกิดหยิบสลิปขึ้นมาดูนะครับ จะเห็นว่าไอ้ตรง serial number เนี่ย จะอยู่ตรงใต้ยอดที่เราซื้อไปครับ เป็นตัวเลขทั้งหมด สิบ หลักครับผม เติมไปตรง serial number ครับ จากนั้นครับตรง PIN เนี่ย จะเป็นเลข สิบสี่ หลักครับ ก็คือ PIN ที่ตัวใหญ่ครับ ใส่ลงไป พอใส่เสร็จครับ ให้กด next กด next ปุ๊บมันจะบอกรายละเอียดครับว่า เฮ้ยเนี่ยคุณกำลังจะซื้ออะไรอยู่ ไอเนี่ยคือโค้ดอะไรนะ คุณกด proceed to check out ผมคือตกลงซื้อผม พอคุณกด proceed to check out เสร็จปุ๊บ ทุกอย่างก็เรียบร้อยผม เท่านี้ครับ เงินที่คุณเติมก็เข้าไปอยู่ในเกมแล้ว ง่ายไหมสะดวกไหมจบแล้วแค่นี้เอง ส่วนใครที่ดู user ไอ ดี ไม่เป็นนะครับ อันดับแรกกันเนี่ย ให้เปิดเกมขึ้นมาครับผม แล้วก็เลือกไปที่เฟือง ไอ้เครื่องหมายเฟืองอะครับ จากนั้นครับไปที่ศูนย์ข้อมูลผู้เล่นครับ ตรงนั้นจะเป็นจุดที่บอกว่าข้อมูลของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง พอเข้าไปปุ๊บ มันจะเห็นเลยครับว่าเป็น ดีน่า ไอ ดี ครับผม มันจะเป็นตัวเลข เก้า หลักครับ ไอ้เลข เก้า หลักเนี้ยคือ user ไอ ดี ของเรา คุณสามารถเอาเลขตรงนี้เนี่ย มาใช้ในการเติมเงินได้ตลอดเวลา คือถ้าเกิดขี้ลืมก็จดไว้ครับ จากนั้นเวลาจะเติมข้างหน้าก็เอาเลขนี้เนี่ยใส่ตรง user ไอ ดี แล้วก็เลือกแพลตฟอร์ม จากนั้นก็ขั้นตอนเดิมครับผม ใส่ serial number ใส่ PIN กด next แล้วก็ดูรายละเอียดว่าถูกต้องไหมถูกต้องแล้วก็กด proceed to check out ผม คุณก็สามารถใช้ Razer Gold Pin ในการเติมเงินในเกมได้แล้วครับ โอเค ง่ายๆแค่นี้ครับ สะดวกมากผมก็ใช้อยู่ แล้วก็ที่สำคัญครับ มันจะมีของรางวัลพิเศษด้วยในบางโอกาส เช่น อย่างตอนที่ผมเติมเนี่ย มันจะมีลุ้นหูฟัง ก็ใครที่อยากลุ้นอะไรพวกนี้ครับ ก็เติมทางนี้ครับ รับรองได้ลุ้นของแถมด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าวิธีการเติมเงินเกมต่างๆครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย